โรคที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนิวโมคอคคัสสามารถนำไปสู่โรคปอดอักเสบรุนแรงและการติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตได้ค่ะนับเป็นอีกหนึ่งโรคอันตรายที่มักพบในผู้สูงวัยและผู้ที่มีโรคประจำตัวทุกวัยแต่ในปัจจุบันโรคดังกล่าวสามารถป้องกันได้ด้วยการรับวัคซีนนะคะ โรคนี้เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่านิวโมคอคคัสซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคปอดอักเสบรุนแรงและการติดเชื้อในกระแสเลือดเชื้อนิวโมคอคคัสเนี่ยมักจะก่อโรคในผู้สูงวัย หากไปก่อโรคที่ปอดคนไข้ก็จะมาด้วยหอบเหนื่อยหายใจลำบากแต่หากเชื้อไปก่อโรคที่สมองนะคะอาจจะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบคนไข้ก็อาจจะมาด้วยไข้ชักและอาจจะนำไปสู่ความพิการทางสมองตามมาค่ะในบางรายเนี่ยพบว่ามีการติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะคะนอกจากส่งผลกระทบต่อตัวผู้ป่วยเองเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคมเพราะผู้ป่วยที่เป็นโรคติดเชื้อนิวโมคอคคัสมักจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานานทำให้เสียทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะ กลุ่มแรกคือผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อค่ะเนื่องจากภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงตามวัยกลุ่มที่2คือผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคตับโรคปอดภูมิคุ้มกันบกพร่องได้รับยากดภูมิคุ้มกันหรือผู้ป่วยหลังตัดม้ามค่ะ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะคะคือการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยการรับวัคซีนค่ะ ผู้ที่ไม่เคยรับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อนิวโมคอคคัสมาก่อนนะคะควรเริ่มด้วยการรับวัคซีนชนิดคอนจูเกตหรือว่า PCV แล้วตามด้วยวัคซีนชนิดโพลีแซคคาไรด์หรือ PPSV อีก1เข็มค่ะห่างกัน1ปีและในอนาคตอันใกล้เราจะมีวัคซีน PCV ที่ครอบคลุมสายพันธุ์มากขึ้นและฉีดเพียงเข็มเดียวครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ สามารถเริ่มฉีดได้ทันทีเลยหากเป็นกลุ่มเสี่ยงข้างต้นนะคะก่อนการฉีดแนะนำให้พักผ่อนทานน้ำเยอะๆไม่ต้องหยุดยารักษาโรคประจำตัวควรตรวจสอบว่าเคยมีประวัติแพ้วัคซีนหรือส่วนประกอบของวัคซีนหรือไม่โดยสามารถปรึกษาแพทย์เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ โรคที่เกิดจากการติดเชื้อนิวโมคอคคัสเป็นโรคที่รุนแรงอาจจะนำไปสู่ความพิการหรือเสียชีวิตได้ค่ะไม่ว่าเสี่ยงด้วยวัยหรือด้วยโรคควรได้รับการป้องกันด้วยการรับวัคซีนอย่างเหมาะสมโดยไม่รีรอนะคะ เพราะเราไม่อยากเสียใครไปจากโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนค่ะ